เอายังเนี่ย เอายัง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเบนนะคะ หนูชื่อปิงนะคะ ทำงานสองคนมาจากโรงเรียนจันทรวิชานะคะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนและเพื่อนๆทางโรงเรียนจันทรวิชาอยากรู้ประวัติความเป็นมาของที่นี่ว่าเป็นมายังไงบ้างค่ะ
ค่ะประวัติความเป็นมาของศูนย์วิจัยที่นี่นะคะก็เมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่ในความดูแลของกรมป่าไม้นะคะเมื่อประมาณปี สี่ห้าเนี่ยกรมป่าไม้ก็ได้โอนภารกิจทั้งหมดมาให้กับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ได้จัดตั้งเป็นศูนย์วิจัยป่าชายเลนขึ้นมาค่ะแล้วก็มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการอนุรักษ์และฟื้นฟูเกี่ยวกับป่าชายเลนนะคะแล้วก็ ศึกษาวิจัยค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับพื้นที่ป่าข้อมูลด้านป่าชายเลนด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ที่นี่ก็จะมีบุคลากรประมาณสิบกว่าคนนะคะมีท่านหัวหน้าคือคุณสมบัติกาญจนไพหารเป็นหัวหน้าศูนย์นะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในเมื่อเราเป็นคนทั้งที ช่วยกันทำให้ดีกว่ารวมใจเข้ามา มาคอยรักษาโลกเราไว้
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่สวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ตรงตัวดีๆ ตรงตัวดีๆตรงตัวดีๆเออ
อีกไม่ช้าไม่นา น เราเองคงต้องไป แต่มัน
ฟังก่อน
ก็ยังมีโลกใบเก่า ยังต้องมีอีกหนึ่งล้านคน เข้ามาอยู่ที่นี่แทนเราคือเด็กของเรา เด็กๆที่เขาไม่เดียงสา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบญจรัตน์ไตรภักดีหรือน้องเบนค่ะ
ชื่อเด็กหญิงกวานิชจงไพบูลย์ค่ะ หรือน้องปิงค่ะ
พวกเราสองคนกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนจันทรวิชาค่ะ พี่ปิงว่าสมัยนี้บ้านเมืองเราร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะ
เริ่มแรกก็มาจากควันพิษจากท่อไอเสียของรถยนต์ หรือโรงงานอุตสาหกรรมพี่ปิงว่าจริงไหมคะ
จริงนะคะงั้นเราก็เปลี่ยนจากการขับรถยนต์มาปั่นจักรยานกันแทนนะคะแล้วและมาปลูกต้นไม้กันเยอะๆโลกของเราจะได้ร่มเย็นไปนานๆนะคะ
แล้วการปลูกต้นไม้นี่ทำให้ทุกเพศทุกวัยหรือเปล่าคะ
เพศทุกวัยค่ะ แล้วแต่ว่าทุกคนจะมีจิตสำนึกที่อยากจะช่วยโลกของเราหรือเปล่าค่ะ
งั้นเราสองคนนะคะก็ขอ งั้นเราสองคนนะคะก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่มีจิตสำนึกนะคะช่วยทุกคนปลูกป่านะคะ และวันนี้นะคะเราสองคนก็จะไม่ได้มาพูดกันอย่างเดียวนะคะ แต่เราจะมาพาทุกคนไปปลูกป่าชายเลนกันด้วยนะคะ
อ่าโอเค
พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้เราได้ อย่างไร อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ไอ้ปิงไหน
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วย
ไปค่ะตัวไหนค่ะ
ครับชื่อเด็กชายมนต์ศรีครับอยู่ชั้นประถมครับศึกษาปีที่หกครับชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
เออช่วยสาธิตการปลูกต้นไม้หน่อยได้ไหมคะ
ขั้นแรกนะครับ เราจะรับต้นโกงกางจากเจ้าหน้าที่ก่อน และเชือกฟางครับ เชือกฟางครับ นะครับจากนั้น เราก็แกะพลาสติกออก
ครูเป็นเอาคน
เอาข้อไปมีครับ แล้วเราเราก็ตีนเขี่ย หรือเอาเท้า ยัดลงไป แล้วก็
เอากระดาษ
เอาลงครับ
กระดาษด้วยครับผม
ครับ มันออกจาก โอ้
มาค่ะช่วยค่ะ
เรียบร้อยครับ
แค่นี้
ค่ะแล้วก็ปักลงใช่ไหมคะ
ปักลงนะครับ แล้วเราก็เชือกฟางรัดนะครับ เสร็จแล้วครับ
ไหนเชือกฟาง
โอ้ย
ลืมผูกหรือเปล่าครับ
ครับเชือกฟางไม่มีครับ
เอาเชือกฟางหมดแล้วใช่ไหมครับอ่าปลูกต้นครับปลูกต้น
ครับปลูกต้นครับเชือกฟางครับ
เอาเชือกฟางหน่อย
เชือกฟางครับพี่ครับ
ต้องขึ้นไปเอาข้างบน
อ่าแกะ อ่าไงนะครับทำยังไง
ขั้นที่หนึ่งนะคะต้องแกะถุงดำออกก่อนค่ะ
อ่าแกะอันนี้ต้นอะไรครับต้นอะไร
ต้นโกงกลางครับ
โกงกลาง
แล้วเราก็หาเสาหาเสาหลักครับ
เสาเสาทำไง
เสานี้นะคะ
เราใช้เท้าครับแกะลงไปครับ
อ่า
ใครลง
แล้วเราก็ปลูกลงไปครับ
ครับ
แล้วก็ผูกเชือกฟางให้แน่นนิดนึงครับไม่ต้องแน่นมาก
โอ้
ค่ะก็เสร็จแล้วค่ะ มาปลูกเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อเหลียวไปแล้วมากเลยครับที่ไม่ได้ปลูกป่าชายเลนครับสมัยนี้ต้นไม้เราแทบไม่มีเหลือผมจึงอยากมาช่วยปลูกป่าชายเลนครับ
ขอบคุณค่ะ ถามหน่อยได้ไหมคะว่าการที่มาปลูกป่าชายเลนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชยนุชดวงแก้วหรือน้องอิงนะคะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนจันทวิชาค่ะ รู้สึกว่าดีใจค่ะ
ทิ้งไว้ไหนเนี่ย
ทิ้งไว้รู้สึกว่าดีใจที่มาช่วยปลูกป่าชายเลนนะคะเพื่อ แบบให้ธรรมชาติ ร่มเย็นมีความสุขเนี่ยค่ะ
อืมโอเค
สะใจยังเนาะ
เดี๋ยวเตรียมตัวเต้นกังนำเนี่ย สนุกไหมคะ สนุกไหม สนุกยังไงบอกครูเด้ โคตรมาเลย สนุกไหมคะ สนุกเปล่า เออสนุกไง
สนุกที่ได้มาปลูกป่าชายเลนค่ะ
เดินเช้ากว่าเพื่อนสนุกไหมคะเนี่ยมาทำอะไรสนุกยังไงอ่ะ มาปลูกหรือทำลายต้นเขา
มาปลูกค่ะ
ปลูกไปกี่ต้น
ปลูกไปสองต้นค่ะ
มาทำลายไปกี่ต้น
มาทำลายไป
ไม่ได้ทำลาย
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
นะครับผมชื่อเด็กชายหญิงโกบุญครับชื่อเล่นชื่อเบลอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนิพรแสงสารคามอยู่ชั้นประถมศึกษาปีหกชื่อเล่นชื่อเมย์
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนิพนธ์รัตน์ครับ หรือพรครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายมีนารอดวงครับหรือใหม่ครับชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
วันนี้พวกเราก็พวกเราได้มาปลูกป่าชายเลนกันแล้วนะคะก็อยากรู้ว่าสี่คนนี้จะมีความรู้สึกยังไงที่ได้มาปลูกป่าชายเลนที่นี่บ้างค่ะ
เริ่มจากแบงค์เลยค่ะ
รู้สึก ดีที่ได้มาปลูกป่าชายเลนครับเพราะสมัยนี้ต้นไม้ แทบต้นไม้ถูกตัดแทบไม่เหลือแล้วครับผมจึงอยากมาช่วยปลูกป่าชายเลนครับ
รู้สึกดีมากค่ะ และอยากเก็บต้นไม้ อยากเก็บป่าต้นไม้ป่าชายเลนไว้ให้ลูกหลานดูสืบต่อไปค่ะ
เพราะอากาศตอนนี้โลกร้อนมากครับ ผมจึงชวนเพื่อนๆของผมมาปลูก ป่าชายเลนเพราะจะได้เพิ่มก๊าซออกซิเจนให้โลกเราครับ ถึงจะทำให้อากาศร่มเย็น และสามารถช่วย ลดภาวะโลกร้อนได้ครับ